วันนี้ เนี่ยแม่พี่ๆบอกแล้วว่า
ยังไงฮะ
ก่อนจะมาตรงนี้เข้าไปทำบุญมาเรียบร้อยแล้ว
อ่า
เราคุยกันแล้วเพราะฉะนั้นเพื่อเป็นการเสียเวลาขอเสียงแฟนคลับ ดนตรีขึ้นนิดหน่อยแล้ว นี่ ที่เราขอเสียงแฟนคลับดนตรีอย่างเดียวเนี่ยเรายังไม่เจาะจง
เออ
เพราะว่าจะได้เป็นแรงเชียร์แรงใจให้กับน้องๆเราด้วย
ถูกต้องครับคุณต้น
นะฮะ วันนี้กับวงดนตรีลูกทุ่งพัชจุรี จากโรงเรียนเตรียมอุดมศึกษาพัฒนาการจังหวัดนนทบุรี
จังหวัด โอ้โห สุดยอด
เจ้าของถ้วยรางวัล พระราชทานชนะเลิศ2รางวัลด้วยกัน
อ่า
รางวัลแรกเป็นถ้วยรางวัลนะพระราชทานจากกรมสมเด็จพระเทพ
อ่า รางวัลที่สอง
นะฮะ รางวัลที่2เป็นรางวัลถ้วยชนะเลิศพระราชทานจากฟ้าหญิงจุฬาภรณ์
โอ้โห
นะบอกเลยการันตีความเพราะความสนุกกันในค่ำคืนนี้
สุดยอดมาก ครับผม
และศิลปินค่ำคืนนี้ที่รับเชิญกันมา
อ่า
เป็นศิลปินน้องเล็กกับค่ายเพลงยุ้งข้าวเรคคอร์ด
ใครฮะ
พี่ออสรู้อยู่แล้วเอ่ยชื่อสิติ๊กตอกติ๊กตอกทุยมึงจะติ๊กตอกไปไหนหรอก จะคิดทำไม
มึงไม่ต้องบอกเลยหายอยู่กับกูมาตั้งแต่มันตัวแค่นี้
เดี๋ยว อันนั้นคนหรือลูกหมาตัวแค่นั้น
มันนอนอยู่
อ๋อนอนอยู่
เออ
เตี้ยเอาซะเตี้ยเป็นลูกหมาไปเลยทีเดียวเมื่อกี้
เออเดี๋ยวคุณแม่จ๋า ใครหลอกแม่ป่ะบอกว่ามีสอนรามน้ำเพชรเนี่ยที่เนี่ย ดูดิโอ้โห
มีแฟนคลับดำดงไหมฮะ มีโอ้ยมีด้วย
มี โอ้โหด้านหลัง
โอ้ย
นี่
ดำดงออกมาทำยังไงกล่าวฝ่ายดำดงเอ้ยอยู่ในป่า ใช่ไหมคุณแม่
มึงก็เล่นจังรู้ว่ามึงเป็นลิเกมึงก็เล่นไอ้เจ้าแล้วกูเล่นไม่เป็นด้วยลิเก
นะ
เออ
น้องนุ่นเขาก็น่ารัก
อ่า
ดำดงดำดง
โอ้โห
นี่บอกสุดยอดมาก
ก็ ฝากมาลัยด้วยนะฮะ20 บาทเท่านั้นเอง
แต่บางคนอย่างที่เราพูดมาทุกคืนแหละ
เออ
ถ้าใครคิดว่าโอ๊ยพวงละตั้ง20 บาทมันแพง
เออ
เราขาย
ขายยังไง
5 พวงแค่100 เดียว
ใครตอบวะรู้สึกว่ามา3 คืนแล้วเนี่ยคำเนี้ย
เขาจำกูได้แล้วล่ะคำนี้
<laughs> แหมมันก็พวง20อยู่แล้ว เออ
ก็พูดถึงไอ้คำพูดไงคำพูดคนเราเนี่ย
อ่า
มันทำตีความหมายได้หลายอย่าง
อ๋อ
คำพูดคำเดียวกันเนี่ย
เออ
แต่ถ้าพูดผิดนิดนึงเนี่ยมันความหมายมันต่างเลยนะ
อืม
อย่างคำว่าแค่
ยังไง
กับคำว่าตั้งเนี่ย
ตุยังไงครับ
อ้าวเก้าอี้ตัวละตั้ง 100คำว่าตั้งเนี่ยโอ้โหคิดว่าไอ้หาแม่งแพงกว่าตั้ง100เนี่ย
อ่า อ๋อตั้งใช่ไหม
แพงไหมล่ะ
เออ
พอคิดไปคิดมามันแพงนะแต่ถ้าเรามามองคิดว่าโอ้ยคุณพี่คุณเก้าอี้แค่ตัวละ100
เออ
เดียว
อ่า
มันดูเล็กลงไหม
เล็กลง
มันดูถูกลงไหม
ถูก
มันน่าสนใจกว่ากันใช่ป่ะ
ถูกต้องเลย
เพราะฉะนั้นแล้วแต่ที่แน่วันนี้อย่าไปเสียดายตังค์เลยฮะ มอบความสะดวกสบายให้ตัวเอง
ใช่
ถือว่าเป็นการร่วมทำบุญให้กับทางวัดนะฮะ
ไอ้หนูคณะกรรมการเอาโต๊ะมาอีกให้ยาวไปถึงนู่นเลยโบสถ์
เดี๋ยวถ้าข้างหลังไม่พอเดี๋ยวกูไล่รถออกให้หมดเลย
ไม่ต้องกลัววันนี้นักดนตรีบอกเล่นเต็มที่วันนี้
เดี๋ยวก่อน
ถ้าไม่ตี 5ไม่เลิกใช่ไหม
นักดนตรีเดี๋ยวพี่ฮอต
ทำไม
นักดนตรีเล่นเต็มที่ เอ๊ะนักดนตรีกูไล่หลอลงปะวะ สำรวจก่อน
โอ้โหเฮ้ย ไอ้ต้น
อะไรอ่ะ
นักร้องแดนเซอร์กูนั่งยืนตาปิ๊บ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 จะหลับแล้ว
ยืนรอกันตอนนี้
ฮะ
เฉพาะแดนเซอร์กองอยู่ข้างหลังกันเป็นเข่งเลย
อุ้ยวันนี้พระเดชพระคุณหลวงพ่อเกียร์มา2ชุดเลย
นี่แต่คนนี้ยังอยู่นะ
ใคร
สามคือคนนี้ไม่ขาดหายไปเลย
ใคร
ลูกชายผมเอง
ใครฮะ
มันยืนอมกระดูกหมูอยู่ทุกวัน
ไอ้เหี้ยมึงไม่เอามัน
น้องโอปอโอปอน่ารักมากน่ารักมาก
เดี๋ยวไอ้ต้นมึงเงียบก่อนไอ้เหี้ยเขาเคลียร์โต๊ะไม่ลงตัวตรงนี้
เสริมเลยเสริมเก้าอี้เลยจ้ะ
เสริมให้คุณแม่หน่อยวันนี้คุณแม่น่ารักมากเลยวันนี้คุณแม่จ๋าสวัสดีจ้า
เดี๋ยวเนี่ย
คุณแม่จ๋าสวัสดีจ้า
พี่ก็ไม่จำ เขาบอกว่าอย่าให้เรียกแม่ ขอให้เรียกคุณพี่
เขาเป็นพระคุณกับพวกเรา เขานิสัยดี
ครับผม
นี่น่ารัก
นะคุณพี่เรามาถึงแล้วนะฮะ เดี๋ยวไปเรียกคุณแม่ให้เกียรติคนนิดนึงเขาบอกแล้วอย่าให้เรียกคุณแม่
ให้เรียกคุณพี่
เอาอย่างนี้ดีกว่า
โอเคครับ
เพื่อไม่ให้การเสียเวลาในช่วงนี้แล้วกัน
ยังไงฮะ
เดี๋ยวเรานี่วันนี้เรามีคู่พิธีกรคู่ใหม่ด้วยนะ
คู่ใหม่ ใหม่เจริญบุระเหรอ
ของโรงเรียนจะบ้าเหรอ เป็นคู่ใหม่ของโรงเรียนเพื่อจะแทนน้องชิว
เหรอ
เพราะน้องชิวเรียนปีนี้ปีสุดท้ายแล้วกับโรงเรียนเตรียมอุดมศึกษาตรงนี้ ก็จะมี
มีใครฮะ
นี่รุ่นเล็กขึ้นมาแทน
เหรอ
น้องคนเล็กแต่หน้าเหมือนลุงคนโตเรานี่แหละ
กูว่าไอ้ตัวนั้นแน่เลย
<laughs>
ร้องได้ให้ล้าน
นั่นแหละแหละ อ่ะ
ใช่ไหม
เพื่อเป็นการเสียเวลาแล้วกันนะครับขอเสียงปรบมือต้อนรับวงดนตรีลูกทุ่งพัชจุรี
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ สวัสดีแขกท่านผู้มีเกียรติทุกท่านเลยนะครับผม ครับผมชิวนะครับ
หนูแพนค่ะ
วันนี้มาในร่างย่อนะครับ เฮ้ย ไม่ใช่
อันนี้มุกนะคะมุกค่ะ
ครับผมมาหัดเป็นพิธีกร
วันแรก
วันแรกนะครับเหมือนในคืนสุดท้าย
หนูไข่มุกนะคะ
ผมเชนนะครับผม
วันนี้พบกันเป็นคืนสุดท้ายแล้ว
ครับผม ก็วันนี้พบกับพวกเราเป็นคืนสุดท้ายแล้วนะครับผม ขอลาแล้วนะคะ
เฮ้ย
อะไรแล้ว
วันนี้เป็นคืนสุดท้า เราต้องมอบความสุขให้กับทุกท่านก่อนค่ะ
แล้วพิธีกรเราไปไหนเนี่ยไปนั่งโซยส้มตำตรงไหนเนี่ย
วันนี้ก็พบกับพวกเราวงดนตรีลูกทุ่งพัชจุรีโรงเรียนเตรียมอุดมศึกษาพัฒนาการนนทบุรีค่ะ
ครับผม ครับผม และในวันนี้นะครับผมก็มีศิลปินรับเชิญนะครับผมจากค่ายดังค่ายยุ้งข้าวเรคคอร์ดนะครับนั่นก็คือ
พี่ลีโอค่ะ
ขอเสียงคนรักพี่ลีโอหน่อยครับ
ในช่วงนี้นะคะพวกเราก็มาฟังเพลงจากพวกเราวงดนตรีลูกทุ่งพัชจุรีนะคะกับเพลงเสรีขอพรค่ะ
ครับผม
10 นิ้วพนม แล้วก็ ลงกราบขอบารมี พ่อปู่ฤาษีผู้มี วิชา ให้เสียงกังวานหวานแวว ดังมี มนตราขอให้เมตตา มหา นิยม กราบหลวงพ่อเงินแห่งวัดบางคลานแขวงเมือง พิจิตรใครเห็นสักนิดขอให้ ลุ่มหลง วอนหลวงพ่อเหลือว่าสาวชะโง ใครเห็นต้องงง กราบหลวงพ่อคงลงนา จัง เสรี ไม่หล่อขอพรต่อหลวงปู่สุข ขอจงช่วยลูกสะกดให้มีมนต์ขลัง กราบหลวงปู่โตพรหมรังสีที่วัดระฆัง ขอให้ลูกดัง กังวานทุกคน10 นิ้วพนมแล้วก้มลงกราบแทบบาทพอแล้วกราบหลวงพ่อแก้วที่อยู่เมืองชน วอนหลวงปู่ทวดวัดช้างให้ โปรดได้ช่วยดลแฟนๆทุกคน สงสาร เสรี ครับผมก็ขอบพระคุณนะครับสำหรับพวงมาลัยแล้วก็รางวัลกับทุกๆท่านด้วยนะครับสวัสดีแฟนคลับพี่ลีโอที่น่ารักทุกๆท่านด้วยนะครับ แล้วก็สวัสดีทุกๆท่านที่กำลังยืนรับชมพวกเราบนเรือลูกทุ่งพัชรีอยู่ด้วยนะครับ สำหรับท่านใดที่อยากเข้ามาฟังเพลงก็ทำบุญกันได้นะครับเก้าอี้ตัวละ100นะครับผม10 นิ้วพนมแล้วก้มลงกราบแทบบาทพอแล้วกราบหลวงพ่อแก้วที่อยู่เมืองชน วอนหลวงปู่ทวดวัดช้างให้ โปรดได้ช่วยดล แฟนๆทุกคน สงสาร เสรี ขอบคุณครับ